สวัสดีค่ะ พวกเรา Little Star mission ของเราคือ การสร้างการรับรู้ การจดจำ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการทดลองซื้อ และเพิ่มโอกาสในการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง และการสร้างทัศนคติให้กับกลุ่มเป้าหมาย ให้เกิดการจดจำ ครีมแตงโมเท่ากับดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บ ซึ่งภาพรวมของอุตสาหกรรมความงามนั้นเติบโตเป็น 7.8% ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอยู่ที่ 47% และเครื่องสำอาง 14% และผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมความงามที่มีแนวโน้มว่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆในอนาคต สถานการณ์ทางการตลาดและสภาวะแข่งขันทั้งในอดีตและปัจจุบัน ปัจจุบันผู้คนหันมาให้ความสำคัญกับความสวยความงามมากยิ่งขึ้น ทำให้ตลาดเกี่ยวกับความสวยความงามเติบโตอย่างต่อเนื่องขึ้นทุกปี และคนส่วนใหญ่เน้นความสะดวกสบาย ดังนั้นผู้ผลิตจุฬาเฮิร์บจึงเปิดช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ครีมซอง ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านบิวตี้ช็อปที่ร่วมรายการ
คู่แข่งขันทางตรงคือแบรนด์ซิตรา ฟูจิ สโนว์เกิร์ล เบบี้ไบรท์ และ Face to Face ค่ะ ส่วนคู่แข่งขันทางอ้อม คือครีมที่ช่วยปรับความกระจ่างใสชนิดอื่นที่ไม่มีส่วนผสมของแตงโม ซึ่งประกอบไปด้วย AA BB CC DD และ EE แคมเปญของเรามีชื่อว่าจุฬาเฮิร์บ love เลย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักของเราจะเป็นนักเรียนอายุระหว่าง 15-18 ปี และกลุ่มเป้าหมายรองเป็นนักศึกษาอายุระหว่าง 19-25 ปีค่ะ การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย จากการที่ทางกลุ่มของพวกเราได้ทำแบบสำรวจพบว่า 1. ความถี่ในการซื้อดีดีครีมนั้นคือ 1-2 ครั้งต่อเดือนค่ะ 2. ช่องทางในการซื้อดีดีครีมที่นิยมมากที่สุดคือร้านสะดวกซื้อและห้างสรรพสินค้า 3. ปัจจัยในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ กลุ่มเป้าหมายจะให้ความสำคัญกับคุณภาพ ราคา และช่องทางการจัดจำหน่ายตามลำดับค่ะ 4. ช่องทางที่ทำให้รู้จักแบรนด์จุฬาเฮิร์บคือ Facebook YouTube Instagram Twitter และคนรอบข้างตามลำดับ 5. จากการสำรวจพบว่ามีผู้ที่เคยใช้ดีดีครีมแตงโมของจุฬาเฮิร์บ 55.7% และอีก 44.3% คือไม่เคยใช้ดีดีครีมแตงโมของจุฬาเฮิร์บ และ 6. ในมุมมองของผู้ตอบแบบสอบถามมีความคิดเห็นว่าผู้ใช้แบรนด์จุฬาเฮิร์บส่วนใหญ่จะมีอายุอยู่ในช่วงระหว่าง 19-22 ปีค่ะ
Marketing Communication Channel โดยทางกลุ่มของพวกเราได้จัดทำทั้งหมด 3 ช่องทาง ได้แก่ Facebook Twitter Instagram Facebook เราสร้างแฟนเพจ Facebook ชื่อว่าจุฬาเฮิร์บดีดี by Little Star โดยจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสุ่มแจกดีดีแตงโมจำนวน 25 รางวัล กติกาคือ 1. กดติดตามและแชร์เพจแบบสาธารณะ 2. คอมเมนต์เหตุผลที่อยากใช้ดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บในคลิปที่ 1 3. คอมเมนต์ 3 คำให้กับจุฬาเฮิร์บบวกแท็กเพื่อน 2 คนในคลิปที่ 2 4. คอมเมนต์ดีดีแตงโมเท่ากับจุฬาเฮิร์บหรือดีดีแตงโมต้องจุฬาเฮิร์บในคลิปที่ 3 5. คอมเมนต์ทีมแม่ชมหรือทีมส้มหยุดในคลิปที่ 4 และสุดท้ายเราใช้ Graphics Interchange Format หรือ GIF เล่นเกมกดภาพให้หยุดตรงกับรูปภาพต้นฉบับ Twitter เราได้ทำการจ้างอินฟลูเอนเซอร์ในการแจกดีดีครีมแตงโมจำนวน 43 รางวัล โดยมีกติกาดังนี้ 1. กดติดตาม @จุฬาเฮิร์บ 2. กดรีทวิต 3. เมนชั่นเหตุผลที่ชอบหรืออยากได้ดีดีครีมแตงโมพร้อมติดแฮชแท็กดีดีครีมแตงโมและแฮชแท็กจุฬาเฮิร์บ love เลย Instagram สร้าง Account Instagram ชื่อว่า @จุฬาเฮิร์บ by Little Star โดยได้ทำการให้ Micro Influencer โพสต์รูปคู่กับผลิตภัณฑ์ดีๆแตงโม แท็ก Account หลัก @จุฬาเฮิร์บ และ Account @จุฬาเฮิร์บ by Little Star พร้อมกับติดแฮชแท็กจุฬาเฮิร์บ love เลย Action Plan Twitter โดยให้ร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม ถึง 5 มิถุนายน Facebook โดยให้ร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม ถึง 8 มิถุนายน Instagram ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม ถึง 8 มิถุนายน
สำหรับงบประมาณของแผนการตลาดทั้งหมด เราแบ่งเป็น 4 ส่วนด้วยกันค่ะ คือ Instagram 42% Facebook 36% Twitter 7% และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ 15% ค่ะ KPI ในส่วนของ Twitter เราวัดจากยอด mention ได้ 1,157 mention ยอด Retwitter ทั้งหมด 1,769 Retwitter และจำนวนการเข้าถึงแท็กจุฬาเฮิร์บ love เลยทั้งหมด 10,592 แท็กค่ะ มาต่อกันที่ Facebook จากการที่เราได้สร้างเพจ Facebook จุฬาเฮิร์บดีดี by Little Star มีผู้กดไลค์เพจจำนวน 446 ไลค์ และวิดีโอ marketing ทั้งหมด 4 คลิป มีผลตอบรับดังต่อไปนี้ค่ะ วิดีโอแรก แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแตงโมจุฬาเฮิร์บ มียอดเข้าถึง 6,346 คน และยอดผู้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม 253 คน วิดีโอที่ 2 Everyday Look กับดีๆแตงโมจุฬาเฮิร์บ มียอดเข้าถึง 4,563 คน และยอดผู้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม 702 คน วิดีโอที่ 3 ดีๆแตงโมต้องจุฬาเฮิร์บ มียอดเข้าถึง 8,482 คน และยอดผู้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม 768 คน และวิดีโอที่ 4 แต่งหน้ากับดีๆแตงโมจุฬาเฮิร์บ มียอดเข้าถึง 33,069 คน และยอดผู้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม 1,607 คนค่ะ นอกจากนี้เรายังได้สร้างกิฟต์ดีๆแตงโมจุฬาเฮิร์บ เพื่อให้บุคคลทั่วไปได้เล่น เพื่อลุ้นรับของรางวัล โดยมียอดเข้าถึง 12,305 คน และยอดผู้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม 9,118 คน รวมตลอดระยะเวลา 1 เดือน เราสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ถึง 62.2K และยอดผู้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมทั้งหมด 13.4K ค่ะ สำหรับ Instagram Account จุฬาเฮิร์บ by Little Star เรามียอดผู้ติดตามอยู่ที่ 566 คน และมีบัญชีที่เข้าถึง Account เรา 846 บัญชี ยอด Impression ของโพสต์ทั้งหมดใน Instagram อยู่ที่ 8,674 ครั้ง และกิจกรรมของบัญชีทั้งหมด 2,358 ครั้งค่ะ
รายละเอียดแผนการตลาดดิจิทัลระยะยาวสำหรับ 1 ปี การสร้างภาพยนตร์หนังสั้น ซึ่งเรื่องราวในแต่ละตอนนั้นจะมีความเกี่ยวเนื่องกัน และมีการใส่ประเด็นต่างๆ เข้าไปให้กลุ่มเป้าหมายรู้จักดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บมากยิ่งขึ้น โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ รายละเอียดแผนงานต่อเนื่องของแคมเปญระยะยาว 12 เดือน คลิปที่ 1 จะเล่าเหตุการณ์โรงเรียนแห่งหนึ่ง กฎของโรงเรียนคือห้ามแต่งหน้า แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศที่ร้อน มีแดดจ้า ประกอบกับมีกิจกรรมกลางแจ้ง จึงทำให้ผิวหมองคล้ำ ส่งผลให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง แต่พอได้ใช้ดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บ ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น เพราะครีมมีส่วนช่วยทำให้ผิวหน้าสว่าง กันแดด บางเบา ไม่โป๊ะ ไม่โดนอาจารย์จับได้ที่แต่งหน้าไปโรงเรียน คลิปที่ 2 เหตุการณ์ของคนหนึ่งที่เป็นสิวเพราะใช้รองพื้นหนา ทำให้เกิดการอุดตันของผิว แต่เขาก็พยายามที่จะใช้รองพื้นปกปิดไปเรื่อยๆ จนมีสิวมากยิ่งขึ้น แต่พอเปลี่ยนมาใช้ดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บ ที่บางเบามีสารสกัดจากแตงโมและน้ำแร่ฝรั่งเศส ทำให้ผิวของเขาดีขึ้นและไม่อุดตันอีกต่อไป คลิปที่ 3 แสดงให้เห็นว่าการใช้รองพื้นทำให้เสื้อสีขาว เช่น เสื้อนักเรียน นักศึกษาเป็นคราบ แต่เมื่อเปลี่ยนมาใช้ดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บ ทำให้คราบบนเสื้อไม่มีอีกต่อไป คลิปที่ 4 สถานการณ์สภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว เราก็จะนึกถึงแตงโมฉ่ำๆ เย็นๆ ชื่นใจ ก็เหมือนกับเวลาร้อนๆ ทำให้รองพื้นไหลเยิ้มเหนียวเหนอะหนะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บ ก็จะแก้ปัญหาการไหลเยิ้มของครีม ไม่ทำให้ผิวอุดตันเป็นสิว และป้องกันแสงแดด Technology and Innovation โฟมล้างหน้าสครับผิว cleansing ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ เช่น แตงโม แครอท มะเขือเทศ และสมุนไพรอื่น ๆ ที่ช่วยบำรุงผิวหน้าให้มีความชุ่มชื้น กระจ่างใส ลดรอยด่างดำ บรรจุภัณฑ์มีความสะดวกในการพกพา
และนี่ก็เป็นตารางงบประมาณที่ใช้ในแต่ละวันค่ะ